Update Jujutsu Shenanigans สมบัติเทวะ มโหรากา สกิลที่ 4 การปรับตัวทั้ง 3 รูปแบบก่อนไปดู อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วย เลมอนช็อปร้านบริการรับเติม Robux ราคาโคตรถูก พร้อมทั้งรับกด game pass Blox Fruits King Legacy Anime Fighter The Strongest Battleground และ map ต่างๆอีกมากมาย ถ้าน้องสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป หรือสามารถ add ไลน์เพื่อไปใช้บริการกันได้เลย มาถึงอัปเดตแรกนะครับผม นั่นก็คือการเพิ่มสีของสกิล 3 มโหรากาให้ดูชัดขึ้นนั่นเองนะ อัปเดตสกิล 2 ของมโหรากาสามารถจับศัตรูและโยนได้นั่นเองครับผม โอ้โหโคตรเท่ damage ค่อนข้างแรงนะครับผม ถ้าไม่อยากโดนมโหรากาจับโยนก็อย่าเข้าไปใกล้นะครับผม มาถึงไฮไลท์ของคลิปนี้นะครับผมนั่นก็คือสกิลที่ 4 ของมโหรากานั่นเองนะสกิลที่ 4 ของมโหรากาสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบสกิลตามโหมดต่างๆได้นะครับผมโหมดแรกนะครับผมก็คือโหมดโจมตีนะครับผมมโหรากาจะทำการพุ่งเข้าไปแล้วต่อยศัตรูนั่นเองนะสกิลที่ 4 โหมดโจมตีเวทนะครับผมมโหรากาจะทำการใช้ท่าผ่าโลกนั่นเองนะครับผมโอ้โห damage โคตรแรงพี่จะบอกให้ท่านี้อย่างโกง รูปแบบ damage นะผมจะเป็นเส้นตรงนะครับผมค่อนข้างไกลนะใครที่โดนเข้าไปรับรองว่าโอ้โหจุกแน่นอนเพราะว่า damage มันแรงจริง สกิลที่ 4 รูปแบบการป้องกันนะครับผมเราสามารถกดสกิล 4 ให้ตรงจังหวะการโจมตีของศัตรูได้นะครับผมโดย damage ที่จะลดได้สูงสุดก็คือ 70% นั่นเองนะครับผมอย่างโกงเลยพี่จะบอกให้ถ้า parry ครบ 4 ครั้งนะแล้วก็จะมีโหมดป้องกันระยะไกลด้วยนะครับผมก็จะ parry ได้สูงสุด 4 ครั้งแล้วก็ลด damage ได้ 70% นะ อัปเดตถัดมานะผมจะเป็นในส่วนของโค้ดฟรีนั่นเองนะอย่าลืมไปใส่โค้ดกันด้วยนะครับผมกดตรงนี้แล้วก็จิ้มที่ reward ได้เลยนะครับผมปาบก็ให้รหัสโค้ดก็ประมาณนี้นะผมน้องๆกดแล้วก็คลิก redeem ได้เลยนั่นเองนะครับผมปาบแค่นี้น้องๆก็จะได้เงินฟรี 100 แล้วครับผมเพิ่ม game pass ใหม่เข้ามานะครับผม Awakening Outfit นั่นเองนะการกด ulti แล้วก็แปลงร่างนั่นเองนะผม มาผมมันถึงเวลาที่เราจะต้องเอามโหรากาไปทดลองใช้จริงกันบ้างครับผมมากด ulti ไปเลยครับผมอย่างนี้แล้วก็กดแปลงร่างเป็นมโหรากาทันทีครับผมไม่ต้องใช้สกิลอื่นเลยฮะผมจังหวะนี้อัญเชิญ สมบัติเทวะ มโหรากา มหาราเกะยังไงล่ะนี่แปลงร่างไปมโหรากาเองนะครับผมเนี่ยนี่มองหน้าทำไมมองหน้าทำไมนี่ห่อแล้วก็โยน <laughs> แย่สดโคตรสะใจอ่ะวันนี้มาปรับตัวแล้วครับผมจังหวะนี้ผ่าโลกเป็นไงแตกไป1ตัวโอ้โหยังโงดมาดิครับมาดิครับ skill ครบแล้วนะครับอ๋อแต่ว่ามันยังไม่ฟรีนะน้องๆต้องรอก่อนนะเขายังไม่ได้ประกาศให้เล่นฟรีนะมายังไงจะไปไหนขอเสียบหน่อยนี่ไงจ้วงจ้วงห่อจ้วงแล้วก็ห่อห่อแล้วก็โยน <laughs> อย่างเจ้าแล้วห่อโยนอ่ะเฮ้ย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  โอ้โหไม่นะมงคลกูเพิ่งแปลงร่างมา เออกูแตกเลย เอาใหม่ครับผมจังหวะนี้ <laughs> เมื่อกี้โดนเขากลางในเขตยัดหน้าครับผมมานี่วิธีการแปลงร่างนะครับผมเราต้องหามุมนะครับผมนี่เป็นไงแอบแล้วก็แปลงร่างครับผมบับเขาให้โดน บับโอ้โห วรากาเป็นยังไงในสาวหน่อยมานี่ดินี่ไงจ้วงจ้วงจับจิบจ้วงแทง เฮ้ยใครวะเฮ้ยใจเย็นดินะขอพี่จ้วงหน่อยขอพี่จ้วงหน่อยโชว์ไปหนึ่งดอกเอ้าโดนดูดิ โอ้โหข้อเสียของโมรากาก็คืออย่าโดนซีซีหรือว่าอย่าโดนเขาจับนั่นเองนะครับผมถ้าโดนเขาจับนี่เกรดของเราจะลดไวผ่าโลก อย่างตึงอะครับนนๆ แต่ว่าถ้าผ่าโลกมันจะไม่ได้เกรด ulti นะครับผมเราต้องตีเองนะถึงจะได้เกรด ulti นะต้องระวังให้ดีครับผมคำนวณการใช้ด้วยเอื้อกูโดนลุมแล้วน้องสวยแล้วครับผม พยายามอย่าไปโดนเขากลางในเขตยัดหน้านะถ้าโดนกลางในเขตยัดหน้าก็คือรับรองว่าแตกแน่นอนนะผมนี่ไง Earthquake นะครับผมยัดหน้าไป จ้วงนะไปไหน skill สี่อุ้ยไม่โดนอ่ะเฮ้ยมันหลบได้ไงวะ อะไรอะไรอะไรจับห่อไข่ไหมห่อไข่แล้วก็ปานี่ไง <laughs> เว้ยเว้ยเกือบโอ้โหตกใจหมดนึกว่าจะโดนปาดแล้วเมื่อกี้โอ้โหนี่เอ้าโดนเคาน์เตอร์เมื่อกี้อะไรวะแวบๆนี่ Black Flash เหรอ ก็มาดิวุกวุกไหนจ้วงจ้วงจ้วงให้หมดจ้วงให้หมดนี่ไงอุ้ยไม่โดน skill หนึ่งพลาดไม่เป็นไรครับผม เนี่ย ห่อแล้วก็ปาโอ้โหแตกเลยอย่างแรงเอาเรื่องจัดนะครับผมแค่ห่อไข่ของเรามานี่ไง blink เรียก blink Earthquake ไอ้ไม่ออกจังหวะนี้อะไรอะไรกูโดนลุมแล้วน้องเฮ้ยจ้วงจ้วงครับผมโอ้โห ตีทะลุบล็อกนี่คือแบบอย่างโกงพี่จะบอกให้ skill ก็มาครบนะครับผมจังหวะนี้ห่อไข่ห่อไข่แล้วโยนโอ้โหอย่างแรงร้องไห้ดิเจอห่อไข่เข้าไปไหน หลบก่อนครับจังหวะนี้มันเหมือนปรับตัวก่อนนะอุ้ยถอยออกมาแป๊บนึงนะครับผมโอ้โดนหนอนแดกของจ้าเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นโอ้โหโอ้ใจเย็นดิอย่าเพิ่งให้กูตีก่อนโอ้โห parry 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 ไม่ทันแตกครับผมจังหวะนี้โอ้โหเกต ulti หมดนั่นเอง ผมเอาใหม่ดินะเมื่อกี้ยังไม่ขัดว่ะฮะไม่ชัดไม่ชัดนะเมื่อกี้นี่ไงต่อยหนึ่งสองสาม หมาขบครับผมจังหวะนี้กระต่ายตื่นตูมไปจังหวะนี้เฮ้ยเกต ulti มาแล้วว่ะครบแล้วนะครับผมจังหวะนี้พี่ขออนุญาตปีนบนตึกแล้วก็กด ulti นี่แปลงร่างเป็นโมรากาไหนอยู่ใกล้นี่ไงตัวนี้อยู่ใกล้ กดแปลงร่างไงครับผม อัญเชิญสมบัติเทวะ มโหรากา มหาราเกยังไงล่ะ มา จ้วงให้ผมปรับตัวนี่เปลี่ยนเป็นโหมดโจมตีเวทครับผมแล้วก็ผ่าไปโอ้ บนตึกไม่โดน <laughs> มันต้องลงไปผ่าข้างล่างนั่นเองนะเตี้ยไม่เป็นไรครับผม Earthquake ยัดไปครับผมอุ้ยห่อไข่ห่อไข่แล้วปลาอุ้ยปลาไม่โดนเบคเขาเบคเขาหลบได้ปะจ้วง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 นี่แตกไหมอุ้ยยังไม่แตกอ่ะสวยดิสวยดิจ้วงนี่ damage จ้วงยังไม่แรงเท่าไหร่นะผมโอ้โห อะไรโอ้โห ต้องระวังไอตัวซูคุนะแล้วก็ไอตัว ฮาคารินะผมเพราะว่าเขามีบล็อกการโจมตีแล้วก็มีสวนกลับนั่นเองนะห่อแล้วก็ปายัดหน้าไปโอ้ยโคตรสะใจอะครับผมโอ้ย โอ้โหโดนหนอนแดกครับผมจังหวะนี้ นี่ไงนี่ไงห้าวดีนัก skill ดึงฟาดฟาดฟาดไปครับผม นี่ไง นี่ earthquake ยัดหน้าไปโอ้ยไม่ระเบิดว่ะสวยแล้วผมจังหวะนี้มาดิมาดิปรับตัวปรับตัว นั่น ผ่าโลก โคตรแรงโคตรสะใจครับผมจังหวะนี้ยังครับผมยังครับผมมีเอาหน่อยดิฮะเอาหน่อยดิห่อไข่อีห่อไม่โดนว่ะเสียดายว่ะไม่เป็นไรครับผมจังหวะนี้ earthquake ยัดหน้าไปอ้าว สะใจชิบหายโอ้โหโอ้โหแต่ว่าข้อเสียก็คือโดนลุมง่ายนะผมมโหรกา กูไม่รู้ว่า passive ล่อตีนมาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ยผม <laughs> เหมือนว่าเขา จะเล็งแบบมโหรกาก่อนอันดับแรกอะนะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับผมเพราะว่ามันก็โกงเกินนะพี่ว่ารู้สึกว่ามันโกงอยู่นะตัวมโหรากานี่ไง skill 4บิงยัดหน้าแม่ครับผมอะไรอะไรกูโดนจับสวยแล้ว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 น้องรู้สึกว่าเฮ้ยมันสามัคคีกันว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว กูห่อไข่ไม่ทันไหนห่อไข่นี่ปลาไปไหนวะนั่นน่ะ earthquake ยัดหน้าไปเข้ามาดิ เข้ามาดิอุ้ยอุ้ยเอฟยูโอ้โหโอ้โหมันมองหน้าทำไม นี่อ่ะจ้วงจ้วงเอาเก ulti จ้วงจ้วงแจงจ้วงแจงเอาไหมนี่ไงโอ้โหโอ้โหกูเดือดจัด นี่ไงห่อไข่ยัดหน้าโอ้ยโดนอาขาก่อนเมื่อกี้ สวยแล้วโดนจับ ข้อเสียคืออย่าโดน earthquake ไปนี่ไงอย่าโดนจับนะผม โอ้โหโอ้โหแม่งเยอะจัดว่ะเฮ้ยเฮ้ยเลือดเริ่มลดแล้วครับผมจังหวะนี้ โอ้โหพี่ว่าจะเอา parry ก่อน parry ไม่ทันนะผมจังหวะนี้นี่ไงอุ้ยลด damage 10% จาก skill นะผมเมื่อกี้ มันจะโดนจาก skill นะแต่ว่าเราต้องการแค่จาก การโจมตีปกตินะผม ดูดิดูดิโอ้โหอาขาก็มา Black Flash ด้วยเหรอ กูแตกเลยโอ้โห เฮ้ยยังไม่แตกนี่ไงโอ้โหแต่หนีก่อนครับผมจังหวะนี้โอ้โหไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ขอหน่อยขอหน่อยขอเลือดก่อนแต่ว่าเลือดเพิ่มมานิดเดียวเนาะจังหวะนี้ ดูเหมือนว่ามันจะรีฮิวน้อยไปหน่อยนะเว้ย รู้สึกว่าจะโดนปรับหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะเพราะว่ามันรีเลือดช้าเหลือเกินว่ะแตกเลยครับผมจังหวะนี้ไม่เป็นไรครับผมแปลงร่างใหม่ ออกมาดิวุบวุบขอท่าพาโลกหน่อย นี่ไงจอจอ เลือดแดงเลยนะจังหวะนี้ไปครับผมยังไม่แตกยังไม่แตก earthquake ยัดหน้าไป แตกเลยเหรอเอาเรื่องนี่อ่ะจ้วงจ้วงจ้วงจับดีจ้วงแทงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่นะ เฮ้ยกูโดนอีกแล้วไม่เป็นไรผมยังไม่แตกนะเลือดเหลือแค่นิดเดียว ระเบิดไฟยัดหน้าไปโอ้โหโอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็นอุ้ยอุ้ยสุกุนะ สุกุนะไม่ปานีเลยว่ะ เอาใหม่ครับผมจังหวะนี้ปีนขึ้นมาบนตึกแล้วก็กด ulti ครับผม หาจังหวะแปลงร่างนี่ไงเจอแล้วอุ้ยเคเจป่ะนี่ฮะเคเจเหรอเคเจเจอโมโหราคาหน่อยไหม เจเจอปรับตัวนี่ไงจ้วงกูจ้วงกูจ้วงเลยนี่เฮ้ยมันบอกมโหรากาเฮล <laughs> มันขอให้คนช่วยว่ะเฮ้ยมันเรียกคนช่วยว่ะเฮ้ย อย่านี่ไงไม่มีใครช่วยมึงได้หรอกนี่อ่ะจ้วงกูจ้วงจ้วงหมดกูจ้วงหมดไม่สนลูกใครนี่ไงโอ้โหแหลกแหลกโอ้โหโอ้ยังแหลกเลยว่ะเฮ้ยออกจากตรงนี้หน่อยดิออกจากตรงนี้หน่อยดิเฮ้ย บิงทุบโอ้โห มองหน้าเอาหนีโอ้ยมันหนีว่ะไม่เป็นไรครับผมหาตัวใหม่นี่เล็งตัวนี้เหมือนกันเอาตัวแดงๆเหมือนกันนี่ทดแทนกันได้ ห่อไข่ห่อไข่แล้วก็ปลาโอ้โหยังตึงนี่ Earthquake เอาไม่โดน ไม่ออกครับผมไม่เป็นไรครับผมโกโจเหรอมึงโกโจเหรอฮะมานี่หน่อยสิอะไรอะไรพิมพ์อะไรพิมพ์อะไรไม่รู้เรื่องนี่ไงจับ skill ดึงฟาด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 จังหวะนี้ นี่ไงเป็นยังไงมันหนีอีกแล้วว่ะจะไปไหนโอ้ยนี่ป่ายัดหน้าไปจะหนีเหรอเฮ้ยเอาใหม่หาตัวใหม่หาตัวใหม่ จ้วงจ้วง ล้มไป Earthquake ยัดหน้าไปอู้ อย่างตึงอะครับนี่ไง skill 4บิงยัดหน้าไป ไม่ต้องใช้ท่าผ่าโลกเลยครับผมจังวันนี้แรงอยู่นี่ไง skill หนึ่งจับห่อไข่แล้วก็ปลาเอ้าไม่โดนได้ไงวะเฮ้ย ไม่โดนโอ้ไอ้นี่มันมีมุกเกนหรือเปล่านี่อะ Earthquake ยัดหน้าวู้ ยังแรงอะครับออกมาดิครับผ่าโลกไปหนึ่งดอกโอ้โห อย่างสะใจอะครับห่อไข่นี่ห่อไข่และปลาจ้วงจ้วงจ้วงอีกหนึ่งที นี่ไงนี่ไงโอ้โห โคตรมันนะครับ มาดิไอซอมบี้ทั้งหลายมึงมาดิไอซอมบี้ทั้งหลายเฮ้ยกูได้ skill 4มาไม่ต้องกลัวเออมันกลางในเขตวะ เฮ้ยอย่าไปใกล้มันอย่าไปใกล้มันไอตัวแดงอ่ะมันกด ulti ไหน นี่อ่ะกูผ่าโลกโอ้โห โดนเป็นแสนมาดิครับ อะไรอะไรพ่อหนุ่ม ห่อไข่ห่อไข่แล้วก็โยนไปโอ้โหถ้าห่อไข่มันไม่ได้ไอเกียร์ ulti นะทุกคนต้องระวังให้ดีๆนะผมอันนี้คือข้อระวังนะผมแต่ว่า damage มันแรงนะอุ้ยอุ้ยโดนจับ สวยแล้วสวยแล้วน้องกูโดนจับแล้วไอตัวนี้มัน ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ Update Jujutsu Shenanigans นะครับผม skill 4ของสมบัติเทวะนั่นเองนะครับผมหากน้องชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วยเจอกันใหม่ EP หน้า